สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Step Rap by hockhacker นะฮะ มาเป็น EP ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนทักเข้ามานะครับ นั่นคือเรื่องของบีทนะครับ บีทอีกแล้วนะฮะ คือต้องบอกว่า ในช่วง โควิดที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เกิดผลกระทบหลายๆอย่างนะฮะ ผมจะมาพูดในมุมของ beat maker แล้วกัน แล้วก็รวมพูดถึงคนที่จะต้องซื้อบีทแล้วกัน แล้วก็พูดถึงมุมของ beat maker ด้วยนะครับคือ สถานการณ์โควิดมันทำให้แน่ๆคนมีกำลังซื้อน้อยลง เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยหมุน หลายๆคนก็เงินเดือนถูกลดไปนะครับ ลดเงินเดือนหรือว่าบางคนตกงานเลยก็มี หลายๆคนเพื่อนผมเป็นดีเจอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานอะไรก็หายกันไปนะครับ มันก็เลยเกิดผลกระทบอย่าง beat maker เองก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่ เรียกว่าทำเงินจากการซื้อบีทของผู้อื่นนะครับ ทีนี้เนี่ยพอราคาที่เคยตั้งไว้มันขายไม่ออกนะครับเขาก็จะมีการจัดส่วนลดกันไป อันนี้ จากเว็บต่างประเทศนะครับ ก็จะมีเรียกว่าโปรโมชั่นนะครับ เป็นการ lease แบบพรีเมียมคือเช่าแบบสูงสุดเลยนะครับ จำนวน unit ที่จะใช้ได้ก็คือเวลาในไฟล์เวลาเราดาวเราซื้อบีทเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า 100,000 unit อะไรเงี้ยนี่คือ ปล่อย stream ได้ 100,000 ครั้งนะครับ ตามสัญญานี้อะไร มันก็อย่างพรีเมียมเนี่ยจะสูงมากๆนะครับ อาจจะ 300,000 500,000 unit อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ยังเป็นความ lease อยู่ lease ก็คือเขาสามารถไปให้คนอื่นเช่าด้วยได้นะครับ มันเป็นสัญญาร่วม ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เป็นเรื่องของ fingerprint นะครับ เวลาเราเอาไปส่งสตรีมมิ่งแล้วมันถูกยิงขึ้น YouTube Music มันจะจับลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะ ซึ่งนะครับผมจะบอกว่า คือพอเราเห็นโปรโมชั่นเราก็อยากซื้อใช่ไหม พอเราอยากซื้อพอซื้อมาแล้วเราลืมคิดจุดนี้ฮะเราลืมคิดว่า บีทเนี่ยมันอาจจะมีคนที่ซื้อไปแล้ว อันนี้ผมเคยน่าจะเคยพูดไปแล้วในเรื่องตอนที่เรื่องของบีทนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะเดี๋ยวลองไปตามดูได้ ต่อครับก็คือบีทที่เราเห็นราคามันลดบางทีมันเป็นบีทที่ถูกปล่อยขายดีๆเลยเนี่ยมันก็เลยมีคนซื้อไปเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นการเอาไป ส่งขึ้นสตรีมมิ่งเนี่ยมันย่อมจะติดลิขสิทธิ์หรือขึ้น YouTube อย่างเดียวก็ตามอย่างของเราคนไทยอาจจะส่งขึ้น YouTube อย่างเดียว ปรากฏว่าส่งไปแล้วขึ้น YouTube ไปแล้วมันถูกจับ Audio Fingerprint นะครับขึ้นมาว่าเพลงนี้ถูกเคลมโดยค่ายนี้ศิลปินคนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันถูกใช้ไปแล้วจริงๆจากการปล่อย lease แบบที่เว็บไซต์ต่างประเทศเขาทำกันนี่แหละนะฮะ สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือนะครับทั้ง อันนี้ทั้งฝั่งแรปเปอร์นะที่จะซื้อบีทแล้วก็ ฝั่งของคนทำบีทด้วยนะฮะ เราอยากให้ support คนไทยด้วยกันนะเพื่อแก้ปัญหานี้ด้วยนะคือหมายถึงว่า ไม่ใช่คำว่าไม่อยากให้ beatmaker ไทยขึ้นไปสู่แพลตฟอร์มระดับโลกนะหมายถึงการขาย beat เองแต่ว่าในสถานการณ์ที่โรคระบาดมันเกิดขึ้นกำลังซื้อน้อยลงเศรษฐกิจตกลงอะไรเงี้ย สิ่งที่ดีสุดผมว่าคือการ support beatmaker คนไทยนะครับคือให้เงินมันอยู่ในประเทศอันนี้ข้อหนึ่งเลยก็คือหมุนเงินกันในประเทศน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าส่งเงินออกไปนอกประเทศเพราะว่า เราก็ อันนึงข้อแรกคือหมุนเงินในประเทศนะข้อที่2คือ ถ้าเราสามารถมีปัญหาเรียกว่ามีรายละเอียดอะไรอยากรู้เพิ่มเราสามารถโทรคุยได้เอางี้ดีกว่าคือเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ โทรคุยได้ แชทได้นะครับไลน์หาอีเมลหาอะไรหาคือ เผลอๆบางคนเขามีเพจเป็นทำ beat อะไรเงี้ยแล้วก็ติดต่อเขาไปนะครับมีวิธีการการันตีตัวตนอย่างชัดเจนแล้วก็ มีปัญหาอะไรจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับ โทรไปถามรายละเอียดได้ว่า ใช้ได้เท่าไหร่กี่ครั้งบางคนเขาก็มีแบบเช่านะสำหรับคนไทยแต่ว่าบางทีก็ Exclusive ไปเลยนะครับขายขาดไปบ้างหรือว่าแชร์เปอร์เซ็นต์กันบ้างมีหลายวิธีการนะครับ ก็เลยจะแนะนำให้ซื้อบีทคนไทยทีนี้เนี่ยการซื้อบีทคนไทยเนี่ย แล้วเอามาส่ง สตรีมมิ่งแล้วถูกเคลมลิขสิทธิ์ได้ไหม ถ้าเราตกลงกับ beatmaker แล้วนะครับคนไทยด้วยกันนะฮะก็สามารถขึ้นได้สมมติเราบอกว่า beat เนี้ยศิลปินซื้อแล้วในราคาเนี้ยเราจะส่งขึ้นสตรีมมิ่งซึ่งมันจะมีการเคลมลิขสิทธิ์ใต้คลิป YouTube นะ แล้วเท่ากับว่าต้นฉบับตัวแรกที่เป็น beat ในวิดีโอ YouTube เนี่ยของช่อง beatmaker เนี่ย ก็จะถูกเคลมลิขสิทธิ์ไปด้วยนะครับตามระบบมันก็ต้องเข้าใจทั้งฝั่ง beatmaker ทั้งฝั่ง คนที่ซื้อไปทำเพลงแล้วส่งขึ้นสตรีมมิ่งนะครับซึ่งจริงๆพวกนี้มันแก้ได้ด้วยระบบ ด้านหลังทั้งหมดนะครับแต่ว่าอาจจะต้องปรึกษาทาง distributor นิดหนึ่งนะฮะ การหมุน beat หมายถึงว่าหมุนเงินซื้อ beat คนไทยด้วยกันนะครับก็เป็นผลดีแน่นอนอยู่แล้ว ว่าทำให้ support คนไทยด้วยกันเงินอยู่ตรงนี้ ชื่อ produce ของฝั่งคนไทยก็จะอยู่กับคนไทยด้วยกันด้วยบางทีเรา ซื้อ beat ต่างประเทศมาพอมาใส่ในฝั่งของเรา produce by เป็นชื่อ beat maker คนที่จะมาติดตามเนี่ยมันก็พอไปเจอว่าอ้าวเป็น beat ต่างประเทศแล้วอยู่ใน BeatStars หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะไม่กล้าซื้อแล้วก็ไม่กล้าไป support เพราะว่า ไม่รู้จักแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ย ด้วยกันผมว่ามันดันกันเองง่ายกว่าในการ ค้นชื่อเจอแล้วรู้ว่าคนนี้เป็นคนไทยถึงแม้จะใช้ AK ภาษาอังกฤษนะแต่ว่าพอเรารู้ว่าคนนี้โอเคช่องนี้เขาเป็นคนไทย การคุยอะไรต่างๆก็ตามที่บอกครับว่าง่ายกว่าเพราะฉะนั้น สิ่งที่สรุปของตอนนี้ก็คือ อยากให้ support beat คนไทย อยากให้ support โปรดิวเซอร์คนไทยนะครับ แล้วก็เคลียร์เรื่องการส่งขึ้นสตรีมมิ่งแล้วมีการจับลิขสิทธิ์อะไรกันให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนซื้อนะฮะ ตอนซื้อเนี่ยคุยกันให้จบเลยว่า อันนี้จะถูกส่งอะไรบ้างทำ MV ไหมเพลงนี้หรือ ทำ MV ไม่ MV ไม่รู้แต่อย่างน้อยเคลียร์เรื่องสตรีมมิ่งก่อนว่ามันจะมีการจับลิขสิทธิ์ไปด้วยนะครับอะไรเงี้ยมันจะไปขึ้นในช่องของคนทำ beat หรือคนทำ beat ถ้าบอกว่าโอเค ถ้าขายขาดแล้วเราเอาลงจากช่องแน่นอนก็โอเคก็จบ แต่ว่าถ้าขายแบบเช่า มันอาจจะต้องขอยึดไว้แต่คุณห้ามส่งสตรีมมิ่งอันเนี้ยก็ต้องคุยกันให้ดีเพราะผมก็เจอหลาย ๆ คนมาปรึกษาเหมือนกันถ้าที่เจอปัญหานะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ ยังไงก็ support beatmaker คนไทยด้วยกันดีที่สุดนะฮะวันนี้ Step Rap by hockhacker ลาไปก่อน สวัสดีครับ